สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นำแหวนของพระเกจิ แห่งเมืองขอนแก่นนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เป็นพระทางอีสานนะครับ พระบ้านผมเองนะครับ หลวงพ่อผางครับผม หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ รุ่นนี้เป็นแหวนนะครับเนื้ออัปปาก้าออกปี 2519 นะครับ ทันท่านปลุกเสกนะครับ แหวนอันนี้เป็นแหวนของยายทวดผมเองนะครับ ท่านใส่มาจนท่านเสียชีวิตนะครับ ก็ได้มีการถอดออกมา จากนิ้วท่านนะครับ ก็ท่านก็ใช้ใส่มาตั้งแต่ปี 2519 นะฮะก็ ระยะเวลาก็ประมาณ 40 กว่าปีแล้วนะครับ ก็สภาพก็ ใช้งานมาหนักนะครับ แต่ว่าก็ยังมี ให้เห็นมิติ นะครับ ยังมีมิติของ ตัวอักษร อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าหน้าของหลวงพ่อจะหายหมดไปแล้วนะครับ หลวงพ่อผางนะครับ ท่านเป็นพระเกจิ สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ของขอนแก่นนะครับ เห็นไหมครับส่องให้ดู เห็นคำว่าหลวงพ่อผางไหมครับ ยังมีความ มีมิติอยู่เลยนะครับ มิติแห่งความคม เห็นไหมครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ นะครับ เป็นลักษณะของ ภาพหลวงพ่อไปปักกลดนะครับ มี เห็นไหมครับ มีการน้ำชานะครับ มีบาตร นะครับ เนื้อปากก้านะครับ การผ่านการใช้งานมาอย่างหนักนะครับ เห็นด้านหลังไหมครับ ด้านหลังก็คือนี่หมดแล้วนะครับ แหวนก็คือ เป็นแหวนนะฮะก็ ตอนแรกผมก็จะนำมาห้อยนั่นแหละฮะก็คือจะนำมาห้อยจะนำมาใส่แต่ว่า คิดไปคิดมาก็ เก็บไว้ดีกว่านะฮะก็เก็บไว้ดีกว่า เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะหาพระองค์ไหนที่เหมาะกับการที่จะมาห้อยคู่กับท่านนะครับ แต่ว่าถือท่านว่าท่านเป็นพระดีมากนะครับ เป็นพระสายกรรมฐานนะครับ ก็ พุทธคุณของท่านนะครับ ก็จะเด่นไปทางแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ อย่างเหรียญของท่านนะครับที่มีราคาทุกวันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นปี 12 นะครับ บล็อกคงเคนะครับมีการเล่นหากันหลักหมื่นถึงหลักแสนขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแหวนรุ่นนี้อยู่ประมาณ 300-400 นะครับราคาไม่แพงมาก วัตถุมงคลหลวงพ่อผางนะครับราคาจะอยู่ตั้งแต่หลักร้อยขึ้น นะครับ ก็สามารถเช่าหาบูชาเก็บกันไว้ได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น สมบัติตกทอดมาถึงผมนะครับ นะฮะก็ท่านเป็นพระเกจิองค์เดียวนะครับที่มีการตั้งกฎไว้ว่า ห้ามดื่มสุรา ถ้าจะคล้องพระของท่านนะครับ เพราะว่าเคยมีคน คล้องพระของท่านแล้วดื่มสุรา พอดื่มสุราเข้าไปก็ ชักนะครับชักเลยนะครับถือเป็นพระเกจินะครับยุคเก่าของ ที่นี่นะครับของจังหวัดขอนแก่นเมืองอีสานบ้านเรานะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ